สวัสดีสายๆวันอาทิตย์นะครับ ที่ 7 มกราคม 2567 นะครับ เช้านี้ผมพาท่านมาดู ผลลัพธ์จากการเด็ดยอดต้นอะโวคาโดนะครับ <coughs> ต้นนี้ผมเด็ดยอดไว้เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ก็เลยมาประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ การเด็ดยอดคือการเพิ่มยอดให้ต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดที่ผมเด็ดยอดไว้นะ อันนี้จะเป็น ยอดเก่าที่เด็ดนะครับ เราก็จะสามารถได้ยอดเพิ่มขึ้น 4-5 ยอดนะฮะ ดูต้นนี้นะครับยอดนี้นะ ผม หักไว้ 1 ยอดนะครับ ก็จะได้เพิ่มขึ้นมาดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7นะฮะ น่าจะประมาณ7ยอดนะ อันนี้ก็แข็งแรงนะครับ ดูนะครับ ผมเด็ดไว้ 3 หรือว่า 4 กิ่งประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นยอดเก่าตรงกลางนี่นะฮะ ตรงกลางนี้นะครับ ก็จะมียอดเพิ่มขึ้นมา 1 2 3 4 ยอดนี้ สมบูรณ์กว่าเพื่อนนะฮะ ก็จะมียอดเพิ่มขึ้นมาอีกนะ 1 2 3 เยอะเลย นะฮะ หลายยอดเลยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มยอดให้ต้นอะโวคาโดนะฮะ อันนี้ก็เป็น ยอดเก่าที่ผมหักไว้นะครับ ก็จะเป็นตอยตรงนี้หักนะฮะ ก็เพิ่มขึ้นมา 3 4 5 ยอดใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาสมบูรณ์ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 3 4 ยอดนะฮะ อันนี้คือการเพิ่ม ยอดให้ต้นอะโวคาโดนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้นะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็จะประมาณไม่น้อยกว่า 3 หรือ 4 ยอดนะครับ อันนี้นะ นี่ ก็จะเพิ่มขึ้นมา นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะบังคับให้มันเป็นทรงพุ่ม อันไหนที่มันสูง <coughs> ชี้ฟ้าเกินไปเราก็เด็ดทิ้งหักทิ้ง ให้มันออกข้างๆนะ มันก็จะได้เป็นทรงพุ่ม แล้วก็ ทำให้ต้นมัน เตี้ยหรือว่าบังคับให้มันเตี้ยได้นะไม่ต้องมันสูงเกินไป เพราะว่าถ้าสูงมันก็เก็บยากเนาะอันนี้มี แมลงมาจับนะเพราะไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรเลยนะฮะ อันนี้ก็เราจะทำให้มันเป็นทรงพุ่ม เวลามันโต หรือว่ามีผล เราจะได้ไม่ต้องไปปีนไม่ต้องไปใช้อะไร สอยนะครับก็สามารถเก็บได้เลย โอเคนะครับขอบคุณครับ